ครับอยากจะทราบว่าการพัฒนาผลิตภัณฑ์แบรนด์ King Egg ในอนาคตเนี่ยเราจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างครับ
ก็ถ้ามองไว้นะแบรนด์ King Egg เราก็อยากจะทำให้เป็นที่รู้จักเป็นที่ต้องการ เป็นแบรนด์ขึ้นมาแบรนด์ที่มันชัดเจนว่าเป็น King Egg อนาคตเนี่ยเรามองไปว่าอาจจะเป็นช็อปที่ขายไข่ King Egg หรือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นของ King Egg เป็นร้านกาแฟ King Egg ก็ได้ ถ้าแบรนด์มันชัดนะมันจัดขึ้นมา นั่นคือเป้าหมายที่เราจะทำแบรนด์ให้มันจัด พอพอเราใช้แบรนด์กับกาแฟ กาแฟไข่ King Egg ใช้แบรนด์กับร้านไข่ King Egg หรือว่าร้านขายไข่เจียว King Egg ก็จะสามารถทำให้เกิดเป็นธุรกิจใหม่ต่อเนื่องมาได้ หรือว่าจะไข่เหลว ไข่แปรรูป ไข่ King Egg ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่เรามองไว้ นั่นก็คือการสร้างแบรนด์ สร้างแบรนด์เนี่ยไม่จำเป็นว่ามันต้องไปผูกกับ product ซะเสมอไป จริง ๆ แล้วแบรนด์มันอาจจะไปผูกกับอย่างอื่นที่พูดไว้แต่แรกก็คือเรื่องของการ inspiration การสร้างแรงบันดาลใจของแบรนด์ก็ได้ แบรนด์ที่จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในธุรกิจได้ มันผ่านอุปสรรคมากมายเนี่ยเราก็พยายามเอามาใส่มาเพิ่มมาเติม หรือว่าข้อมูลที่เราศึกษาเราก็มาเติมลงไปในแบรนด์ King Egg ก็เราอยากจะให้ทุกคนในประเทศได้รับรู้อะว่าเราให้มากกว่าไข่ที่มีคุณภาพ เราให้องค์ความรู้เราให้แรงบันดาลใจ เราให้ความรู้สึกที่ที่ที่ดีมากมากกว่าไข่ไก่ แล้วก็เรื่องของผลิตภัณฑ์ก็อาจจะแตกแบรนด์ไปในเรื่องของช็อปไข่ เรื่องของร้านกาแฟไข่ หรือว่าในเรื่องของร้านค้าที่ขายไข่เป็นแบรนด์ King Egg โดยเฉพาะเป็นช็อปอาจจะเป็นแฟรนไชส์หรือเปล่า อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เรามองไว้คร่าวๆ ปลายทางจริงๆ เราอยากจะเข้าตลาดหลักทรัพย์ เพื่อที่เราจะผลิตไข่ที่ราคาถูกไม่แพงนะครับ แล้วก็เป็นไข่ที่มีคุณภาพจริงๆ เพราะว่าธุรกิจไก่ไข่มันไม่ใช่ธุรกิจที่กำไรต่อหน่วยเยอะ เพราะฉะนั้นการลงทุนที่เป็นเกษตรแปลงใหญ่เป็นฟาร์มขนาดใหญ่เนี่ยจะทำให้เราสามารถผลิตไข่ที่ต้นทุนต่ำได้ พอต้นทุนต่ำเนี่ยเราก็สามารถขายในราคาที่ไม่แพงได้ พอไม่แพงเนี่ยทุกคนกินก็จะมีเงินเหลือ ทุกคนกินก็จะช่วยให้สุขภาพดีได้ ช่วยเราก็จะมีเงินมาลงทุนทำเกษตรแปลงใหญ่ทำฟาร์มขนาดใหญ่ที่ครบวงจร ก็คือจุดที่มองไว้นะเราก็จะไม่ใช่แค่ว่ามานั่งพูดมานั่งเล่าธุรกิจอย่างเดียว ต่อไปเราอาจจะมีทีมงานอาจจะมีคอร์สฝึกอบรม เรายังมองไปว่าต่อไปสัตวบาลหรือพนักงานเลี้ยงไก่เนี่ยคุณมาขอ certificate จากเรา มาฝึกอบรมการเลี้ยงไก่ มาฝึกอบรมการเป็นผู้จัดการ มาฝึกอบรมการเป็นผู้บริหารใน King Egg เราเนี่ยและรับใบประกาศไปเนี่ยใบประกาศเนี่ยจะต้องยืนยันได้ว่าคุณสามารถทำงานได้จริง สามารถทำงานเรื่องของการดูแลไก่ได้จริงสามารถทำงานทำงานในเรื่องของการบริหารจัดการฟาร์มได้จริงนั่นก็คืออีกจุดหนึ่งที่เรามองออกไปเพราะฉะนั้น ทุกทุกวันนี้ในเรื่องของการได้ใบ cer หรือว่าเป็นไมโครพอไปยื่นใบประกาศ คุณจบสถาบันคิงเอกมา เขายินดีที่จะรับเพราะว่าคุณทำงานได้จริงเราก็จะมีการทำฟาร์มวิธีการทำฟาร์มการเลือกทำเลการจัด layout ของฟาร์มการเลือกวัสดุอุปกรณ์การเลือกพันธุ์ไก่การดูแลไก่ก็จะมีเป็นคอร์สออกมาแต่ไม่ได้ขายคอร์สนะอาจเป็นคอร์สฟรีนี่แหละอ่าในอนาคต
ที่สนใจอยากได้ไข่ไก่คุณภาพดีนะครับแล้วก็รสชาติอร่อยนะครับอย่าลืมนึกถึง
คิงเอก